สวัสดีครับ ใครที่ใช้ POCO F5 อยู่นะครับ ที่หน้าต่างตัวนี้มันหายไปนะครับ แถบด้านข้างนะครับ ที่อัพเป็น Hyper OS ไปเรียบร้อยแล้ว มันจะหายไปเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกว่ามันไปซ่อนอยู่ที่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์นะครับ POCO F5 นะครับ ตอนนี้อัปเดต Hyper OS ของ Xiaomi ไปแล้วนะครับ มีหลายท่านหาเมนูตรงนี้ไม่เจอนะครับ เราเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง เข้ามาตัวที่การตั้งค่านะครับ แล้วตรงช่องค้นหาเนี่ยพิมพ์คำว่าหน้าต่างลอยนะครับ เนี่ยผม search ไปแล้ว หลายอันที่หายไปก็ไปตามกลับมาครับ พิมพ์คำว่าหน้าต่างลอยครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ กดอันแรกเลยครับ หน้าต่างลอยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรแอนิเมชัน GIF อะไรช่างหัวมันนะครับ ขึ้นมาแล้ว แถบด้านข้างนะครับ ตรงแถบด้านข้างเนี่ยเรากดเลยครับ ถ้าเราปิดตรงนี้ไว้นะครับ มันจะไม่ขึ้นเลย เห็นไหมครับ มันหายไปแล้วอยู่ด้านข้างซ้ายมือเนี่ยมันหายไปเลย ทีนี้ใครอยากได้ก็มาแสดงตลอดไว้ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นโผล่มาเลยครับเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับออกไป ทีนี้เราก็เข้าไปเล่น YouTube นะครับ พอเข้าไปเล่น YouTube ได้ฟังก์ชันมันก็จะกลับมาครบหมดเลยเป็นแบบเนี้ย เนี่ยนะครับ เป็นแบบนี้เลย เอาไปใช้งานอะไรยังไง ก็ตามแต่ใครถนัดนะครับ ลองกันดูนะครับ ใครที่ใช้ F5 อยู่ แต่รุ่นอื่นๆเนี่ยผมยังไม่มีโทรศัพท์ลองนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ